สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กับผู้จัดการทีมที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ ร้อนในที่นี้ไม่ใช่ฟอร์ม แต่เป็นเก้าอี้ เขาคนนั้นคืออีริค เทนฮาก ยัง ขอโทษด้วยครับ พอดีเด็กฝึกงานเราหยิบคำถามสำหรับเทปหน้ามาให้ หมายความว่าไงครับสำหรับผมแมนยูในตอนนี้กำลังเดินไปถูกทางแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นจะมีชนะบ้างแพ้บ้างแต่ว่าฟอร์มของเราก็เข้าที่เข้าทางขึ้นทุกวันถ้าจะมีอะไรสักอย่างที่ไม่เข้าก็น่าจะมีแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละ อ้อคาราบาวครับด้วยแต่นั่นแหละเรามาถูกทางแล้วครับ เคลียร์แล้วครับ เคลียร์ใจเหรอครับ เคลียร์มันออกจากทีมนี่แหละล่าสุดแม่งออกจากแชทกลุ่มไปละ จะคุยถึงคนที่ฟอร์มดีหรือฟอร์มแย่ล่ะถ้าพวกฟอร์มแย่นี่น่าจะยาวหน่อยรายการคุณมีเวลาแค่ไหนล่ะ เรามีเวลาเยอะครับว่ามาได้เลย ได้เลยคุณขอเองนะ โอนาน่าตอนแรกก็คิดว่าดีพอซื้อมากูร้องโอ้ไม่น่าเลยแม็กควายมึงเข้าใจความรู้สึกพี่เดยังที่หลังรั่วมันเป็นยังไงเจอประตูรั่วไปตึงเลยสิมึงแม็กทอมมึงก็เก่งอยู่เกมเดียวนอกนั้นกาก อีริกเซนทำบอลชาวบ้านไม่เคยจะทันถ้ายังช้าอยู่แบบนี้ตลาดหน้ามึงโดนย้ายไปบ้านพักคนชราแน่บูโน่ไอ้นี่เล่นดีนะแต่ขี้บ่นบ่นเยอะกว่าเมียกูอีกกฎห้ามร้องกรรมการนี่ตั้งมาเพื่อมึงเลยวันนี้แรชฟอร์ดไอ้นี่ก็ก้มหน้าก้มตากดอย่างเดียวเลยเงยหน้ามาหายใจบ้างดิเฮ้ยออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมองมึงหมดแล้วหอยลุนไอ้หานี่ก็เก่งแต่บอลถ้วยวาลาน วาลานไหนวะ แอนโทนีนอกจากหมุนมึงก็ไม่เอาอะไรเลยนะเมานี่มึงเป็นคนหรือมนุษย์ล่องหนวะลงสนามทีก็หาย ส่วนซานโช ไอเด็กเป็ด คุณคิดถึงเดเกอาบ้างไหม ก็ไม่นะครับเพราะชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลงครับเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นผมกับเดไม่ได้ขัดแย้งกันส่วนตัวนะครับเพียงแต่บอลยุคใหม่ที่ผมหวังไว้แบบแมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลต่างมีโกที่ใช้เท้าได้ดีเราจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลง แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับโอนาน่าโกฝีเท้าจัดคนใหม่ ก็ดีจากเดิมที่เรามีประตูใช้มือได้ดีใช้เท้าได้กากตอนนี้เรามีประตูที่กากทั้งมือและเท้าแล้วครับ ล้อเล่นนะครับ เพราะอย่างที่เราเห็นกันในตอนนี้ น้องโอไม่น่าของเราก็เริ่มปรับตัวได้แล้ว มีลูกเซฟสวยๆมามากมายให้เห็น แล้วลูกโทษก็เซฟมาแล้วด้วย แล้วการใช้เท้าล่ะครับ ก็กลางๆครับ ออกบอลดีก็มี ออกบอลหมาก็เยอะ เป็นเรื่องปกติครับ ว่าแต่เสื้อสวยนะครับ แน่นอนครับ Soccer Empire เขาทำเสื้อ custom ขาย สั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไปเวขายของซะแล้ว ก็เป็นไปได้หมดนะครับ ตอนนี้พรีเมียร์ลีกเราก็ห่างจากจ่าฝูงไม่มาก อะไรก็เกิดขึ้นได้ ยูฟ่าเราก็ยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่ FA ก็กำลังมา ผมว่าเผลอๆปีนี้มีทริปเปิลแชมป์ครับ สมแล้วที่เป็นปีศาจแดง รู้สึกว่าคุณจะหยิบคำถามของเทปหน้ามาอีกแล้วนะครับ อ๋อ เปล่าครับ อันนี้ของเทปนี้ถูกแล้วครับ ไอ้เวรเอ้ย
ดูฟุตบอลสนุกนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก
กดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า